นี่ <laughs> เอา ท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ ขึ้นเรือเฟอร์รี่แล้วก็ไปที่เกาะช้างนะครับ โอ้ ครั้งแรกนะครับ ตลอนบนเกาะ
Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu call, vete, dame duro. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้เราก็มีทริปเที่ยวกันที่ เกาะช้างจังหวัดตราดนะครับวันนี้ เราก็ไปกันทั้งหมด 5 ลำนะครับก็จะมี ZX25R 4 ลำนะครับแล้วก็จะมี Z400 ของ เจ้าพัดนะครับทีมงาน Bigbike Story ขาประจำของเรานี่เองนะครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะเดินทาง เริ่มออกเดินทางไป 7:30 นนะครับออกจากอำเภอแกลงนะครับเรามารวมกันที่อำเภอแกลงนะครับ ซึ่งจะเป็นรถมาจากชลบุรีเนี่ย3คันนะครับก็จะมีเจ้าพัดเจ้าเบียร์นะครับแล้วก็ผม3คันนะครับส่วนมาจากระยองก็จะมี2คันนะครับเป็น ZX25R คันนี้แล้วก็คันสีเขียวของพี่เก่งนะครับนี่เป็นของเจ้าพีทนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปขึ้นเรือเฟอร์รี่นะครับเราจะเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเรือข้ามเกาะไปที่เกาะช้างแล้วเราจะไปขับเที่ยวบนเกาะช้างมาดูกันเลยนะครับเพื่อน let's go โอเคเพื่อนๆเราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะครับจะเริ่มออกจากปั๊มน้ำมันแกงนะครับ การไปเกาะช้างนี่ง่ายมากเลยขี่ตรงอย่างเดียว <laughs> กับอีกวิธีหนึ่งขี่ตามคนนำ <laughs> บรรยากาศบอกเลยว่าเอ้าครึ้มแล้ว ตอนมา แดดแรงๆ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น วันนี้นะครับ พีทนะครับ เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะครับก็พาแฟนมาด้วยนะเป็นเรื่องที่ดีนะครับไปเที่ยวก็ใครมีคู่มีครองก็ พาแฟนมาเที่ยวนะครับมีความสุขเที่ยวด้วยกันในวันหยุดนะครับส่วนผมก็คนโสดนะครับน้องๆ ไปไหนก็น่าสงสารนะครับคือไปคนเดียวตลอดอ่ะ คือเบาะหลังนี่ถอดทิ้งเลยนะ คนโสดหัวจะปวด <laughs> ต่อมาก็จะเป็นเจ้าเบียร์เบรกนะฮะนี่ เบียร์เบรกของเราเฮ้ยเมื่อกี้มันใส่หมวกหูหมีอะไรมาถอดออกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เบียร์เบรกเอ้ยเบียร์เบรกเมื่อกี้เพื่อนขับมานะครับยืนเพื่อนมา150มันกี่120บางคนเดียวผมนึกว่ามันเป็นอะไรหายไปเลยนะฮะเมื่อกี้โอ้เบียร์เอ้ย นี่นะครับเจ้านี่ เอา นั่นก็เจ้าพัด Z400 นะครับแล้วก็นู่นก็พี่เก่งนะครับ วันนี้สายเขียวคาวาซากินะครับ เราจะไปตะลุยเกาะช้างกันนะครับขี่เรือเฟอร์รี่ ค่าเรือเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆก็ มาติดตามชมนะครับ ท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ นี่เราก็จะไปที่ท่าเรือกันนะครับท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะครับอะไรไม่รู้ <laughs> นี่ท่าเรือเฟอร์รี่ถึงแล้วนะครับท่าเรือเฟอร์รี่ของเรา โอ้เป็นจุดที่ผมอยากจะมามากนะช่อง ขายตั๋วเรือ ช่องขายตั๋วเรือนะฮะ จำหน่ายตั๋วโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูว่า ตั๋วจะมีราคาเท่าไหร่นะครับ ค่าบริการเท่าไหร่ครับ
รถ80คน8
รถ80คน80 160 บาท160มีจุดตรวจตั๋วข้างหน้าอีก ตรงนี้จุดตรวจตั๋วนะครับได้ตั๋วมาแล้ว
มาวันนั้นให้กินกี่ชิ้นน่ะ มาฝากคุณเนี่ย เชิญจ้า
มอไซค์ฝั่งโน้นนะฮะ โอ้ครั้งแรกในชีวิตนะครับจะเอาเรือ ขึ้นรถขึ้นเรือนะฮะ โอ้ช้างช้างนี่ไงช้างช้างที่เขาบอก เรือจะออกกี่นาทีกี่โมงครับ
เดี๋ยวนี้ลงหมดแล้วก็เอารถขึ้นแล้วครับ
แล้วจะออกกี่โมงครับผมว่าจะไปกินข้าวก่อน ออกเลยเหรอเอาเขาจะออกเลย อ๋อแล้วเราไปกินที่เกาะก็ได้ เดินทางกี่นาทีพี่ถึงเกาะ กี่นาที
จะออกใช่ไหม
ไม่เรือวิ่งกี่นาทีถึงเกาะ ฮะ ครึ่งชั่วโมงอ๋อ โอเค ครึ่งชั่วโมงถึงเกาะเราไปกินที่เกาะก็ได้ เราไปกินข้าวที่เกาะ มันขึ้นไปเลยใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเอง นี่นะครับเราผู้กล้า มากัน5ลำนะครับ1 2 3 4 5แล้ววันนี้เรามากันที่ เกาะช้างนะครับเดี๋ยวรอรถยนต์ไปก่อนนะครับ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวเกาะช้างกันนะครับเราจะเอาบักงูเขียว ขึ้นเรือเฟอร์รี่แล้วก็ไปที่เกาะช้างนะครับ เพื่อนๆวันนี้ นี่เลย ค่าเรือคนละ160 บาทนะครับ นี่เปิดประสบการณ์ใหม่นะครับวันนี้ลั่นบนเกาะนะครับเพื่อนๆมันจะไม่ล้มใช่ไหม เฮ้ยออกเลยว่ะนี่เราคันสุดท้ายนี่ว่ะเฮ้ย พี่มันจะไม่ล้มใช่ไหมพี่ มันจะไม่ล้มใช่ไหม ไม่มีขึ้นอ๋อ เฮ้ยขึ้นเรือปุ๊บออกปั๊บเลยว่ะเฮ้ย มาแล้วนะครับมาแล้วลูกจ๋าเกาะช้างมาแล้วลูกจ๋า เฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆเองนี่ว่ะ เกาะช้างอยู่ใกล้ๆนะฮะนี่เองมองเห็นอยู่นี่นะ เขาบอกว่าครึ่งชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวถึงเกาะ เราจะถ่ายให้ดูนะครับภาพวิวบรรยากาศนะครับ นี่เลยก่อนจะถึงเกาะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนี่บรรยากาศนะวันนี้อากาศแจ่มใสนะครับไม่มีฝนไม่มีเมฆโชคดีมากๆนะครับเพื่อน ไม่รู้ว่าที่บนเกาะจะมีที่เที่ยวอะไรบ้างนะครับเรามาก็ เคยได้ยินอยู่มันเป็นจุดชมวิวไก่แบ้นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับเพื่อน บรรยากาศบนเรือนะครับเพื่อนนี่เลย เราพาขึ้นมาดูบนเรือมีของกินเว้ย เฮ้ยมีมาม่าครับ เนี่ยฮะเป็นบรรยากาศ ชมวิวบนเรือนะครับเพื่อนๆไปดูข้างหน้ากันดีกว่านะครับ ดูข้างหน้านะครับเป็นยังไงนะฮะ โอ้นั้นขากลับ นี่เลยยังก็อยู่ใกล้ๆเองแต่ว่าเรือเหมือนมันไม่วิ่งเลยนะฮะ เราไป หาอะไรกินว่างๆก่อนนะฮะก็ กินมาม่าครับดีกว่าเพราะว่าหิวข้าวมากเลยนะเพื่อนเดี๋ยว ถึงเกาะแล้วยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนะครับเพื่อนโอเค เรือเข้าท่าเทียบเรือเรียบร้อยนะครับตอนนี้รถยนต์กำลังออกอยู่นะฮะเดี๋ยวเรารอให้รถยนต์ออกหมดก่อนนะครับ เขาบอกว่า ที่เด็ดอยู่ฝั่งขวานี่ ที่เด็ดฝั่งขวานะครับฝั่งขวามีที่เที่ยวเยอะนะครับพวกหาดทรายขาวหาดไก่แบ้น้ำตกคลองพูจุดชมวิวอะไรอย่างเงี้ยครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น ชาวบ้านซะส่วนใหญ่นะครับจะเป็นชาวประมงนะครับ เราก็จะไปฝั่งขวาที่เป็นจุดท่องเที่ยวนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวนะฮะ โอ้ ครั้งแรกนะครับ ตลอนบนเกาะ วันนี้ก็เป็นทริป one day trip นะฮะมาเช้าเย็นกลับนะวันนี้เรามาถึงแต่เช้าก็ ขึ้นเกาะ 9:45 นะครับ มาถึงค่อนข้างที่จะเช้าเลยทีเดียว นะฮะมีเวลาเที่ยวนั่นแหละครับประมาณบ่าย 3นะครับถึงจะกลับ นะฮะบ่าย 3กลับ มีเวลาเที่ยว 5-6 ชั่วโมงนะครับน่าจะขี่รอบเกาะ ก่อนอื่นเลยนะฮะไปหา ร้านอาหารก่อนนะครับอันดับแรกนะฮะไปหาร้านข้าวก่อนนะฮะโอ้ถนนสวยนะฮะบนเกาะช้าง2 เลนโอ้โหโฮมสเตย์ ที่พักใกล้ๆเลยนะฮะ โอ้ขึ้นเขา มันเป็นภูเขาทั้งเกาะเลยตัวนี้ เดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปเอารถขึ้นเรือพามาเที่ยวเกาะช้างนะครับเพื่อนๆก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากชมคลิปท่องเที่ยวบนเกาะช้างก็ฝากติดตามในคลิปถัดไปนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เจอ monster ด้วยอ่ะ โอเคเพื่อนเดี๋ยวพักเข้าห้องน้ำแป๊บ